เตรียม กราบ
ตามสบาย
ไหว้พระพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องโยโสนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาภาคณมะ กรังกโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกขัน มาพร้อมกันเลยครับ มหาเท เรปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต มหาเทเรปมาเทนะ ภวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมัตุโนภันเต อุกาสขมามะภันเต ครับเอาขันเข้าไปวาง นะครับ สาธุพร้อมๆ กันนะครับ สาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ กราบแล้วก็ไปนะครับ ทำเวลา
ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิชโสภารามนะครับ ทั้งที่เป็นลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่นะครับ จนลงมาชั้นมัชฌิมนวคะนะครับ
ประธาน
ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษ แล้วก็ถวายสักการะพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิชโสภารามนะครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ด้านโน้นนะครับ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่กลับมาสู่เหย้า กลับมาสู่เรือน ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยแนะนำเคยสั่งเคยสอนนะครับ ขอนิมนต์หลวงพ่อ
วันนี้ขออนุญาตเก็บภาพนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตนะครับ ของญาติของโยมนะครับ เด้อ